สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดอาชีพใหม่เพชร สหรัตน์หลังประกาศลาออกจากวงการหลังนักร้องนักแต่งเพลงเพชร สหรัตน์หย่ากับอดีตภรรยาลูกทุ่งสาว ตั๊กแตน ชลดาเจ้าตัวได้เปิดใจครั้งแรกชี้แจงเคลียร์เรื่องทรัพย์สินและหนี้สินที่มีร่วมกันเรียบร้อยแล้วและรับว่ารู้สึกเสียดายช่วงเวลาดีๆที่มีร่วมกันไม่น้อยในฐานะสามีภรรยาเจ้าตัวกล่าวว่าผมเจ้าชู้อยู่แล้วผมว่าทั้งหมดเราอย่ามาปฏิเสธการใช้ชีวิตของตัวเองเลยแต่เราต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าตอนผมอยู่กับน้องแตนผมไม่ดื่มเลยนะเพราะน้องไม่ให้ดื่มถามว่าในระหว่างที่ยังเป็นสามีภรรยาเคยนอกใจไหมเจ้าตัวกล่าวว่าไม่เคยครับและที่กลายเป็นโมเมนต์ที่หลายคนตกใจมากเมื่อเพชร สหรัตน์นักร้องนักแต่งเพลงดังออกมาร่ายยาวลาออกจากวงการบันเทิงพร้อมหยุดแสดงคอนเสิร์ตเหลือแค่การทำเพลงลงโซเชียลโดยล่าสุดเขาได้อัปเดตโปรเจกต์ใหม่ที่ทำหลายคนฮือฮาโดยล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพที่ดินเปล่าแห่งหนึ่งพร้อมระบุแคปชั่นว่าความสำเร็จไม่ใช่แค่นอนฝันลงมือมันให้สุดเดินหน้าลุยโครงการโรงหมักปลาร้าโรงต้มโรงงานแห่งที่2ณอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายมาตรฐาน GHP SACCP ISO ฮาลาลโกซึ่งหลังจากที่ปล่อยภาพไปก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจขอสมัครงานล่วงหน้าพร้อมอวยพรให้เขาประสบความสำเร็จมากกว่า200คอมเมนต์และกดแสดงความรู้สึกนับหมื่นครั้งอย่างไรทางทีมงานขอให้กิจการปังๆเฮงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ